สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ยนะคะ อันนี้ใน Facebook ส่วนตัวเนาะนะคะ เพราะว่าปุ้ยจะไลฟ์3ที่เนาะในเพจใน Facebook ของตัวเอง แล้วก็ในเพจนะคะ แล้วก็ใน Instagram ซึ่งตอนนี้ ในแอป TikTok อะปุ้ยเพิ่งมีผู้ติดตามแค่ 400 กว่าคนเองก็ยังไลฟ์ไม่ได้เนาะ ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนนะคะ วันนี้มาในหัวข้อเรื่องของโบต้าพีเนี่ยช่วยอะไรปุ้ยบ้างนะคะโบต้าพีช่วยอะไรปุ้ยบ้างก็ง่ายๆเลย อย่างแรกเลยเรื่องสุขภาพ มี2ข้อ 2 ข้อที่ช่วยใน ทำให้ชีวิตปุ้ยง่ายขึ้นนะคะ 1 เรื่องสุขภาพ 2 เรื่องรายได้นะคะ ทีนี้ทางบอสเนี่ย ทางบอสทางบริษัทเนาะก็ได้ให้โอกาสของ เนี่ยช่วงนี้วิกฤตช่วงนี้เนาะที่หลายๆคนมีการว่างงานเยอะมากนะคะ หลายๆคนก็ตกงานเยอะมากนะคะ ทีนี้ก็ โบต้าพีเนี่ยก็ได้เล็งเห็นว่าช่วยอะไรก็ช่วยกันได้เนาะก็แค่ 590 บาทก็มาเป็นตัวแทนกันได้แล้วนะคะ เพราะว่าอะไรคือเห็นผลจากตัวปุ้ยเลยนะ คือ บ้านปุ้ยเนี่ยไม่ได้มีฐานะที่ร่ำรวย แค่แบบ อะไรนะทุเรียนเอาหมาเข้ามา แค่ทุเรียนอะ ยังไม่สามารถที่จะซื้อให้พ่อให้แม่กินได้นะคะ ทุเรียนลูกหนึ่งก็ 500-600 เนอะ 500-600 อะถามหน่อยว่า หมามันเข้ามาหมามันชอบเข้ามาอื้อ คือ 500-600 อะสำหรับถ้าคนมีเงินอะเขาก็จะว่าไม่แพงเนาะแต่สำหรับคนว่าไม่มีเงินอะเขาก็จะแบบ อยากกินก็อยากกินแพงก็แพงก็ไม่กล้ากินใช่ไหมทุกคนทีนี้ ปีที่แล้วด้วยความที่เราเงินเดือนน้อยแล้วเรายังไม่เจอโบต้าพีนะเรายังไม่เจอโบต้าพีนะ <laughs> แล้วทีเนี้ย ทุเรียนอะมันก็จะมาประมาณเดือนนี้เนาะ เมษาพฤษภาเนาะนะคะทีเนี้ยเราอะก็ไม่มีปัญญาไม่มีตังค์ซื้อให้พ่อให้แม่กินหรอก ด้วยความที่มันแบบแพงแล้วเราเงินเดือนน้อยเราเงินเดือนแค่ 6,470 บาทเงินเดือนน้อยนะคะเรา ออกมากี่วันหมดแล้วใช่ปะ เราต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยใช่ไหมเราต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเนาะ <laughs> หมามันชอบเข้ามาเอื้อเราไม่ได้ปิดประตูใหญ่นะคะมันชอบแบบ เราอะ คือเราอะไม่พอที่จะเจียดไปซื้อ ถึงแม้ว่ามันจะปีละครั้งใช่ปะเราก็ไม่ได้พอที่มันจะเจียดตังไปซื้อให้พ่อให้แม่กินได้อย่างเงี้ยแล้วทุกคนแล้วทำไมรู้ป่ะ ปีเนี้ย ปุ้ยมาเจอโบต้าพีเดือนกรกฎาใช่ไหมเดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วทีเนี้ยปุ้ยก็มาเจอโบต้าพี ใน กรกฎาทุกคน แล้วปุ้ยก็มาเริ่มขายเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจาก590จาก pre-order ไม่ได้แบบว่าสต็อกเลย pre-order เรื่อยๆเรื่อยๆจนเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งนะคะแล้วก็มาเปิดบิล20 20นะทุกคนเปิดบิล20 20จน มาเปิดบิล100 100แล้วเมื่อวันศุกร์มั้ง ก็ได้เงินได้กำไรก็ซื้อทุเรียนให้พ่อให้แม่กินเนี่ยทุกคนมันเป็นความภาคภูมิใจมากมันเป็น ของลูกคนหนึ่งอะที่แบบเฮ้ยเมื่อก่อนอะเราไม่มีตังค์ซื้อทุเรียนให้พ่อให้แม่กินเลยนะแต่แบบครั้งเนี้ยทุกคนครั้งเนี้ยเราอะมีตังค์ซื้อทุเรียนให้พ่อให้แม่กินอะด้วยความที่เราทำงานประจำแล้วเงินเดือนมันน้อยใช่ไหมมันต้องหารายได้เสริม หารายได้เสริมทุกคนเพราะ ขนาดแบบ อาจารย์ที่วิไลอะเงินเดือนเยอะกว่าปุ้ยอะปุ้ยเป็นแค่เจ้าหน้าที่นะเงินเดือนเยอะกว่าปุ้ยอะเขายังหันมาขายออนไลน์เลยทุกคน ขนาดเขามีแบบฐานเงินเดือนเยอะใช่ปะ เขายังหันมาขายออนไลน์เห็นดาราไหมทุกคนดารายังหันมาขายออนไลน์เลยไลฟ์สดขายเสื้อผ้าไลฟ์สดขายแบบนาฬิกาปุ้ยเห็นแบบทันกับยุ้ยอ่ะยุ้ยจิรนันท์อ่ะเขามาขายนาฬิกาขายกระเป๋าอ่ะเขายังไลฟ์สดขายเลยแล้วเราอ่ะขนาดเขาเป็นดาราเขามีเงินเก็บเยอะขนาดไหนเขาจะไม่ทำก็ได้แต่เขาทำทุกคนเพราะอะไรรู้ปะเขาก็น่าจะเจอวิกฤตแหละเนาะยิ่ง คือยังไงอะเราช่วยกันได้เราก็ช่วยกันนะคะทุกคนแล้วสมัยเนี้ยคือสุขภาพอะมันต้องมาปะ สุขภาพแล้วโบต้าพีช่วยเรื่องสุขภาพปุ้ยได้ดีมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปวดหัวไมเกรนเรื่อง การปวดตาที่ว่าเป็นต้อลมมันจะมีก้อนเนื้อตรงลูกตาใหญ่ทุกคน จะมีก้อนเนื้อตรงลูกตาดำไม่ใช่ลูกตาใหญ่ <laughs> พูดผิด จะมีก้อนเนื้อที่ลูกตา ใกล้ลูกตาดำแล้วมันไม่สามารถที่จะยุบได้ทุกคน ไม่สามารถที่จะยุบได้ปุ้ยเคยไปหาหมอหมอให้ยามากินเพื่อที่ไม่ให้มันโตแต่มันไม่ยุบนะแล้วงี้ปุ้ยก็เลยถามว่ามันมีวิธียังไงบ้างหมอบอกว่าห้ามโดนลมแล้วถามหน่อยชีวิตประจำวันเราอะห้ามโดนลมได้ไหมห้ามโดนขี้ฝุ่นได้ไหมมันก็ไม่ได้ใช่ปะแล้วปุ้ยก็ขี่มอไซค์เนี่ยเดี๋ยวปุ้ยก็ต้องขี่มอไซค์ออกไปใส่บาตรถามว่าโดนลมไหมโดนโดนฝุ่นไหมโดนยิ่งพวก10ล้อรถบรรทุกมานะฝุ่นข้างๆมันกระจายใช่ปะแล้วถ้าไม่ต้อง10ล้อหรอกอย่างแบบ พวก พายุลมแรงๆอ่ะฝุ่นก็เยอะอย่างเมื่อวานไปตลาดนัดฝุ่นก็เข้าตาเต็มเลยทุกคนแต่ว่ามีตัวช่วยดีๆตัวช่วยดีๆนะคะ จะไปช่วยในเรื่องของให้ ก้อนเนื้อยุบลงแล้วสายตานะเห็นได้ชัดขึ้นนะเขาจะรักษาไมเกรนเนี่ยการนอนหลับได้ดีขึ้นนะคะถ้าใครที่แบบว่านอนยากมากนอนน้อยนอนดึกตื่นเช้าแล้วเพลียตื่นมาเพลียนะคะต้องหาอะไรที่แบบว่าตอบโจทย์ให้ร่างกายนะคะทุกคนนะคะเป็นอาหารเสริมที่แบบว่า โปรตีนที่บำรุงร่างกายไม่ให้ร่างกายอ่อนเพลียถ้าร่างกายอ่อนเพลียมากอะเราจะทำงานได้ไม่เต็มที่ทุกคนสังเกตไหมใครที่ อย่างทำงานอะอย่างทำงานประจำทำงานบริษัททำงานอะไรก็แล้วแต่เนาะบ่ายสองอะ บ่ายสองบ่ายๆจะเริ่มง่วงแหละเพราะอะไรรู้ปะเพราะเรากินอาหารที่รสจัดกินอาหารที่มีโซเดียมกินอาหารที่มีผงชูรสเยอะอันเนี้ยจะทำให้เราง่วงถึงแม้ว่าบางคนตอนเช้าจะอัดทีเดียวเลย6แคปซูลบางคนอัดทีเดียวเลยนะ6แคปซูลตอนเช้าเพื่ออะไรเพื่อขี้เกียจพกไปทำงานพกขี้เกียจพกใส่กระเป๋าอ่ะ แล้วทำไมรู้ป่ะตอนบ่ายก็ง่วงก็ยังถามนายแพทย์เปี่ยมโชคว่า ก็ตอนเช้าก็อัด6แคปซูลแล้วนะซึ่งตัวเองอ่ะหนัก50กว่าก็ กินไป6แคปซูลเพื่อที่จะให้ร่างกายเพียงพอเพื่อที่จะให้โปรตีนเพียงพอต่อร่างกายแต่ทำไมตอนบ่ายยังง่วงยังเพลียเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า คุณไปกินอาหารที่มี ชูรสเยอะ โซเดียมบางทีอาจจะไปเผลอกินน้ำอัดลมนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ ตัวที่เป็นโซเดียมที่เป็นอาหารรสจัดที่เป็นแบบว่า ใส่ผงชูรสเยอะ <laughs> แดดเริ่มมาแล้วนี่ 6:08 น.แดดส่องลูกตาแล้วนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวไลฟ์สดก่อนแล้วค่อยไปใส่บาตรนะคะตอนแรกก็จะไปใส่บาตรแล้วหิว <laughs> หิวข้าว หิวข้าวแต่ยังไม่กินข้าวนะจ๊ะเราต้องเติม โปรตีนให้ร่างกายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก่อนคือทำไมปุ้ยเลือกที่จะกินตอนท้องว่างปุ้ยเลือกที่จะกินตอนเช้าเพื่อที่ว่าคือกลับมาเนี่ยมันหิวใช่ไหม กลับมาเนี่ยเราก็จะได้แบบว่า กวาดบ้านเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยใบไม้ร่วงเต็มเลยทุกคนแล้วก็เรายังไม่ได้ถูบ้านยังไม่ได้ถูโต๊ะเราก็รีบไปสวัสดีค่ะเซียหนึ่งสวัสดีค่ะเพื่อที่จะกลับมาแล้วเราก็ลุยงานบ้านเลยเราไม่ต้องมานั่งไลฟ์สด นะคะเราก็จัดแจงชีวิตตัวเราเองนะคะก็วันนี้โชคดีหน่อยที่ว่าตื่นเช้ามาได้ถูในบ้านไปแล้วถูในบ้านแล้วก็ ปั่นผ้าเรียบร้อยแล้วก็รอตากเนาะแล้วก็ได้สวดมนต์ในบ้านสวดมนต์ที่ปู่พญานาคแล้วก็จุดธูป16ดอกกลางแจ้งอะไรอย่างนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใครจะทำตามก็ได้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่าเราไหว้แบบ อะไรนะ ท่านพญายมราชใช่ไหมปุตตะกาโม ใช่ไหมนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่อันนั้นปุตตะกาโมอันนั้นเป็นชินบัญชรปุ้ยก็มั่วคาถาและคาถาเยอะนะคะ เช้านี้ยังไม่ได้สวดอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะคะที่สวดหลักๆก็คือเนาะธรรมดาอิติปิโสทั่วไปเนาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แดดส่องลูกตาแล้วทุกคน แดดส่องลูกตานะคะย้ายก่อนย้ายก่อนแล้วก็พาหงชินบัญชรแล้วก็เงินล้านแม่กวนอิมเนาะแล้วก็พระศิวลีอย่างละ9จบเช้าเย็นนะคะ แดดส่องลูกตาแล้วนะ ต้นหาที่บังก่อนหาที่บังก่อนเนี่ยเพิ่งจะ 6:10 เองแดดแรงมากแดดแรงมากยังหาที่บังไม่ได้นะคะ ส่วนหลักๆก็จะมีแค่นี้ก็จะนั่งกรรมฐานเมื่อเช้ามีโอกาสได้นั่งกรรมฐานก็ได้นั่งแต่เมื่อคืนได้นั่งนิดหน่อยแต่ด้วยความที่แบบว่าเสียงดังแหละเราก็ไม่ค่อยอยากให้คนอื่นบาปเนี่ยถ้านั่งกรรมฐานแล้วแบบเราต้อง นิดนึงเราก็ไม่อยากให้คนอื่นเสียงดังเนาะอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกแล้วก็ถ้ามีโอกาสนั่งก็นั่งนะมันก็จะเป็นเคล็ดลับนิดนึงนะคะ แล้วก็ทีนี้โบต้าพีช่วยอะไรปุ้ยบ้างช่วยในเรื่องรายได้เนาะช่วยในเรื่องสุขภาพที่ดีขึ้นนอนดึกตื่นเช้าเมื่อคืนนอนดึกนะกว่าออร์แกนจะเข้ามาคือเราก็หลับหลับหลับตื่นตื่นแหละเพราะรอลูกด้วยความที่เป็นแม่รอลูกไงคือเขาไปนอนอีกห้องหนึ่งเขาไปนอนดูหนังอีกห้องนึงลูกมาแบบ 5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งแล้วเมื่อเช้าก็ตื่นตี 3:30นะนาฬิกาปลุกพอดีตื่นมาเข้าห้องน้ำด้วยก็เลยแบบไหนๆลุกแล้วก็ลุกเลยแล้วกันอะไรอย่างนี้นะคะ เพลียไหมไม่เพลียมันหิวมากกว่าเนี่ยหิวแต่ถามว่าเพลียไหมง่วงไหมไม่นะคะสดชื่นมากไม่เพลียนะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอโปรตีนดีๆอะโปรตีนที่แบบมันดีมากๆเลยอะนะถ้าตื่นขนาดนี้ปุ้ยตายแล้วปุ้ยตายแน่นอน <laughs> ง่วงเพลียจะตายกลับมานี่หลับเป็นตายเลยนะนี่ถ้าปุ้ยกินนี่ก่อนไปใส่บาตรนะกลับมาปุ้ยสามารถลุยงานบ้านได้เลยนะไม่เพลียไม่ง่วงไม่เหนื่อยด้วยทุกคนกินก่อน มันยังร้อนอยู่เลยทุกคนมันหอมมากมันเป็นกาแฟที่หอมยั่วมากๆทุกคนใครที่เป็นสายกาแฟต้องนี่เลย โบต้าพีพัทเอ้ยไม่ใช่โบต้า กาแฟเอสพัทคอฟฟี่ว่าแดดมันส่องลูกตานะคะตาจะบอดแล้ว หอม หอมมาทุกคนถ้าใครอยากที่จะได้ไปแบบลิ้นรสรับกาแฟเลยทุกคนถ้าอยากได้แบบ กาแฟจริงๆอ่ะกาแฟเลยอ่ะให้ชงกาแฟอย่างเดียวเลยนะแต่ปุ้ยอ่ะมาผสมกับคอลลาเจนเอนไซม์ไงแล้วก็ใส่น้ำหยดไปด้วยนะคะมันก็เลยแบบ มันจะอ่อนจากกลิ่นกาแฟไปหน่อยหนึ่งนะคะแต่ว่ามันคือปุ้ยชอบไงอันนี้สไตล์ใครสไตล์มันนะด้วยความที่ไม่อยากชง2แก้วด้วยขี้เกียจนะถ้าชงแก้วเดียวก็จะแบบกาแฟเลยอะถ้าใครที่อยากได้รสกาแฟเลยก็คือนี่นะอันนี้ปุ้ยจะผสมกันจากกาแฟน้อยๆนัวๆนะคะซึ่งกาแฟตัวนี้จะไม่มีคาเฟอีนนะทุกคนจะมีแค่ 3% ก็คือกลิ่นกาแฟ กลิ่นกาแฟเนาะแต่ถ้าใครแพ้ถั่วนะ ตัวนี้จะสกัด ความแพ้ถั่วออกไปเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามีลูกค้าที่เป็น โรคแพ้ถั่วทุกชนิดนะเขาเรียกอะไรนะ G6PD เนาะแพ้ถั่วทุกชนิดซึ่งสามารถทานตัวนี้ได้ เจ๋งปะล่าเจ๋งปะล่านะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว เตรียมออกไปใส่บาตรนะ ก็จะมากินกาแฟก่อน เพราะว่าหิวกินกาแฟให้ตัวเองอิ่มก่อน เดี๋ยวออกไปแล้วหิว ทุกคน คนหิวอ่ะ เวลาไปตลาดนะซื้อกลับมาบ้านเยอะแยะมากมาย <laughs> แต่ถ้าเราอิ่มก่อนออกจากบ้านอ่ะ ถ้าเราอิ่มก่อนออกจากบ้านนะทุกคน จะประหยัดเงินได้เยอะนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะเราซื้อแต่สิ่งที่จำเป็นอ่ะซื้อกับข้าวมา ซื้อของให้ลูก ซื้อของเรา ซื้อของสามี แค่นั้นนะคะ แต่ถ้าเราหิวนะอันนี้ก็น่ากิน อันนี้ก็น่ากิน แล้วก็ซื้อ ทุกอย่างหิวอะทุกคนเป็นไหมเป็นไหมเออเพราะฉะนั้น ทำไมว่ากินกาแฟ กับโปรตีนแล้วอิ่ม เพราะว่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยไปลดหุ่นได้ทำไมถึงลดหุ่นได้ เพราะว่าจะไปช่วยลดการหิวจุกจิก ได้ 30-40%นะ ถ้าเราเริ่มรู้สึกหิวปุ๊บ แต่ว่าไม่ใช่ว่ากินทุกครั้งที่หิวนะทุกคน กินทุกครั้งที่หิวจุกจิก อยากหวานอยากขนม แต่อาหารหลักก็คือข้าวเช้ากลางวันเย็นห้ามอดนะ ถ้าคุณไปอดข้าวเช้ากลางวันเย็นนะทุกคน ยังไงคุณก็อ้วน ยังไงคุณก็ไม่ผอมหรอก เพราะว่าอะไร ระบบเผาผลาญมันพัง การที่เราลดความอ้วนด้วยการอดอาหารน่ะ ระบบเผาผลาญพังแน่นอน แล้วก็คุณโยโย่ด้วย เออ โยโย่ด้วย ถ้าคุณอดอาหาร คุณอยากลดหุ่นด้วยการอดอาหารนะ ผลร้าย คุณต้องศึกษาเยอะๆนะ ผลร้ายของการอดอาหารคืออะไร ตื่นแต่เช้าจังเลย ผลร้ายของการอดอาหารคืออะไร ผอมไหมผอมจริง ผอมจริง แต่ระบบเผาหนึ่งระบบเผาผลาญคุณพังแน่นอน ผิวพรรณผมเล็บ กระดูกเปราะ กระดูกพรุน ผมก็แห้งเหมือนไม้กวาด ฟันก็ผุง่าย กระดูกเปราะง่าย ผิวแห้งเหมือนคนไม่ได้บำรุงเลย ให้คุณแบบทาโลชั่นขนาดไหนคุณก็เหมือนคนไม่ได้แบบว่ามีการบำรุงเลยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ควรลด ถ้าคุณจะลดหุ่นนะ ลดไขมัน ลด ควบคุมการกินอาหารนะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย อันนี้หุ่นลดแน่นอน หุ่นลดในที่นี้คือบางทีน้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้น แต่หุ่นลดคือ เอวเล็กลง สัดส่วนเล็กลงนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นลดอย่างถูกวิธีนะ ไม่สนับสนุนการอดอาหารนะทุกคน 6:10แล้วเดี๋ยวปุ้ยไปใส่บาตรก่อนนะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่